อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะกับเจ้า Kawasaki Z800 ปี 2015 นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรถคันก่อนมา สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับท่านผู้ชม และที่สำคัญแทบไร้ริ้วรอยนะ มาไล่ของแต่งกันดีกว่า ชิ้นแรกครับ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ แล้วก็ได้กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นปลอกแฮนด์ของโดมิโนนะครับ แล้วก็ฝาน้ำมันเบรกเป็นของ GTR นะครับ สวยๆ แล้วก็ชิวหน้าตรงนี้เอาไปหุ้มนะ หุ้มคาร์บอน ไล่น็อตทองนะครับ แก้มข้างคาร์บอนนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าก็ยังเป็นคาร์บอน กันล้มล้อหน้านะครับ แล้วก็ ล้อทองนะคันนี้ทำล้อทองมา ก็ได้กาบหม้อน้ำ สวยๆ ครับ ครอบแข้งนะครับ ใสๆ แล้วก็จะได้นี่ ชิ้นข้างนะคาร์บอนเต็มข้าง แล้วก็นี่เลยท้ายก็จะได้ ชุดล่างชุดบนเลยนะ คือคาร์บอน ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่เลยบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ ยันครอบโซ่เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้คือท่อ ไดโวทรงกระป๋องนะครับ เสียงเล้าๆนะ ไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้แต่งมาสวยๆ แล้วก็ นี่เลย อีกที่หนึ่งก็จะเป็น ฝาถังน้ำมันแต่งนะท่านผู้ชม คือปลดไว้ปลดไว้ประมาณนั้นนะ มาหน้าไมค์กันต่อ คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 18,000 กว่าโลนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันต่อครับ พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเจ้า Z800 คันนี้ก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นราคาสด เรทดาวน์ผ่อนนะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านก็ ติดตามได้ที่เพจเราเพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย แล้วก็เน้นย้ำเสมอนะว่าเพจเราจะมีแค่ชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ก็จะเป็นรูป PK เลยนะท่านผู้ชม แต่ละเพจเนี่ยก็จะมีเซลล์คอยดูแลให้อยู่นะ แล้วก็ใครอยากเข้ามาชมตัวจริง ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรง5แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้าต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกับสวัสดีครับ